เออ เต็มแหอาญะ เต็มแหอาญะ ปลาตัน ปลาตันครับ ปลาตัน ปลาตัน ลาก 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 โอ้โห ใหญ่มาก เออ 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 ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ว่าซั่น ปลาหยังล่ะปลา เอา เอา ปลาตัน ดึง ดึง หยังล่ะปลาใหญ่ หยังใหญ่ อัด อัด เออ หัวสัก หัวสัก โอ้ ปลาตัน ปลาตัน บึกใหญ่หรือกดคั่ง บึกหรือกด
โอ้ หลายตัว
โอ้ย เต็ม
สามหางแล้ว สี่
เออ เต็มแหอาญะ เต็มแหอาญะ ปาด ปลาตัน บุ้ย ดอกนี่ครับ เออ ย้อนเลย ย้อนเลย เต็มแหอาญะครับ โอ้ ขาดสิหมานเนาะ จักโต สี่ห้าโต
เต็ม เต็มแพ
เต็มมาเนี่ย
โอ้ย เต็มแพเลยตัวน่ะ
กดคั่งครับ ขึ้น กดคั่งครับ ขึ้นแล้วครับ ถ้าปลากดคั่งครับ ขึ้น นี่ปลาบึกสองครับ แพนี่เป็นยังไงครับ อาด หาเนี่ยครับ อุ้ย บึก มา 3,500 ครับมื้อนี้ มีได้ลุ้นปลากดคั่งครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห แพหมุน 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 หายังครับ บึกบ่ครับ บึกครับ โอ้ แพทั้งข้างกันทีครับนะครับ ปลาบึกกะไซส์ใหญ่อยู่ครับ 17 18 โลอยู่ครับนี่ เออโจมครับ โจม
โอ้ มันอยู่กลางหมดเลย ปลาอยู่กลางหมด หมวดสวัสดิ์กระถือ
ทหารครับ ทหารถือบ่นั่น บึกครับ ตัวใหญ่เลยเด้อ
สามตัว อ๋อ นั่นนะครับ แหเดียวสามตัวน่ะสาม
สาม พุ้นน่ะ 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 เลือดแดงเลย
เห็นบ่ เลือดแดงเอากดข้างขึ้นว่าน่ะ บึกครับ บึก
บึก นี่กดข้าง กดข้างน้อยๆ นี่
ปลาบึกนี่เพิ่นขายโลจักบาท
เว้ากันเอาครับ
เดี๋ยวไปปล่อยสองตัว พุ่นแม่น พุ่นแม่ เสียดำไหม สาม สี่ ห้า
มันกินได้วะ
มื้อนั้นมีแต่ปลาบึก
พุ่นนี่ตันถึงแล้ว กดข้างละลูก กดข้างละลูก เออ ปลาอย่างกู นั่น นั่น นั่น
ที่พอโทรศัพท์
ปลาบึก บึก บึก บึกล้วน บึกตัวเดียว
โดด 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 อยู่ เอาครับ แค่นี้ครับ เป็นจั่งใด
ดึงขึ้นเลยนะ
อยู่บ่ เรียบร้อยครับ ถืกอีกแล้วครับ เรียนครับ
กดข้างมึงไง น่ะ
ตัวใหญ่เลยเด้อ
ไงเนี่ย